สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหนึ่งเช่นเคยค่ะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะ น้องหนึ่งฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่งวดที่ 1 เลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะถูกหวยแล้วนะคะ มาอุดหนุนซื้อรถอีซูซุกับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเกิดจากแรงอธิษฐานของหนึ่งเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกับรถที่ต้องบอกว่าขายดีมากๆในปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เขามีการเปลี่ยนหน้าเป็นปี 2022 แล้วจะเป็นรุ่นอะไรกันนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย เห็นโลโก้อีซูซุสีแดงแบบนี้ รู้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นรุ่นอะไร สำหรับคันที่หนึ่งพามาชมนี้นะคะ เป็น อีซูซุ X Series รุ่นตัว Space Cab ตัวเตี้ย รุ่นนี้นะคะจะมีให้คุณลูกค้าเลือก 2 สีค่ะ นั่นก็คือสีขาวแบบคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 728,000 บาท และอีกสีหนึ่งก็คือสีดำค่ะ ราคาอยู่ที่ 735,000 บาท ราคาต่างกันอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะสำหรับเรื่องเงินดาวนะคะ คุณลูกค้าก็ดาวได้เริ่มต้นเพียงแค่ 37,000 บาท ก็เป็นเจ้าของรถอีซูซุคันนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่รอช้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมการออกแบบของเจ้าตัว อีซูซุ X Series Speed คันนี้สำหรับกระจังหน้าของเขานะคะ ก็มีการออกแบบนะคะ ให้เป็นแบบ two-tone ค่ะ สีดำตัดกันกับสีแดงแบบนี้นะคะ ให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ร้อนแรงนะคะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุสีแดงนะคะ ซึ่งก็บอกแล้วว่าโลโก้นี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของเจ้าตัว X Series นั่นเองค่ะ เจ้าตัวรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าค่ะที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ที่ให้ลำแสงส่องสว่างนะคะส่องได้ไกลค่ะ แล้วก็ลำแสงนะคะไม่ไปแยงตากับสายตาของคนที่ขับรถสวนทางกับเราด้วย สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ถึง4ระดับขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกทางด้านหลังที่เราจะบรรทุกสิ่งของด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก ไม่ว่าจะฝนตกหมอกลงเราก็ไม่กลัวนะคะ สามารถที่จะเปิดเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีได้อีกด้วยค่ะ และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือ X Series Speed เขามาพร้อมกับตัวสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสเกิร์ตกันใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลาย Kevlar นะคะ ตัดด้วยสีแดงทางด้านล่างนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันบ้างนะคะล้อแม็กก็ต้องบอกว่าสวยมากนะคะเป็นล้อแม็กก้านสีดำนะคะแล้วก็ขนาดขอบนะคะอยู่ที่ 16 นะคะขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 215/70 R16 ค่ะต้องบอกว่าคุณลูกค้าหลายๆคนนะคะก็บอกว่าแม็กลายนี้เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ มาชมในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะทางด้านท้ายนะคะก็จะมีสติกเกอร์นะคะที่ติดคาดอยู่ที่ ฝาท้ายนะคะเหมือนกับทางด้านหน้าเลยนะคะและก็ต้องบอกว่าสุดยอดของรถปิกอัพนะคะในเรื่องของการขนค่ะกระบะนะคะเราให้พื้นที่มานะคะต้องบอกว่าใหญ่นะคะแล้วก็ยาวค่ะสามารถที่จะขนบรรทุกได้นะคะเรียกได้ว่า1เที่ยวนะคะเพิ่มผลกำไรให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นไฟท้ายนะคะแบบ LED ค่ะให้แสงสว่างที่ชัดเจนนะคะโดดเด่นสะดุดตาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่บรรทุกได้เยอะๆนั้นนะคะเพราะว่าช่วงล่างของเราเนี่ยเป็นแบบแหนบค่ะเดี๋ยวหนึ่งพาไปชมแหนบกันนะคะ มาค่ะเรามามุดลงกันทางด้านล่างนะคะเดี๋ยวเรามานับตัวแหนบกันค่ะ1 2 3 4 ตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับกันสะเทือนด้านล่างนะคะเป็นแบบแหนบนะคะแล้วก็นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ยางอะไหล่นะคะมีให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่สำหรับกันสะเทือนด้านหน้านะคะก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก2ชั้นนะคะเสริมด้วยคอยสปริงนะคะทำให้รถของเรานะคะมีการเคลื่อนที่และทรงตัวที่ดีนะคะแล้วก็ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่เวลาที่เรานั่งอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเปิดดูทางด้านในของรถกันบ้างนะคะว่าเขาจะออกแบบมาเป็นแบบไหนค่ะก่อนเข้ารถนะคะกุญแจของเขานะคะมีให้2ดอกแบบนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กันค่ะ เปิดประตูมาแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าภายในนะคะอันนี้เห็นแค่ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่ารถของเรานั้นนะคะแคบสามารถที่จะเปิดได้ถึง 90 องศาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันค่ะ เปิดประตูด้านแคบนะคะ เปิดออกมาแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะคะนี่ค่ะเราสามารถที่จะเปิดแคบนะคะกลางได้ถึง 90 องศาทำให้เรานี่นะคะขึ้นลงแล้วก็หยิบจับสิ่งของที่วางไว้ทางด้านหลังนะคะได้ง่ายด้วยนะคะ ต้องบอกว่าหนึ่งเปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะ ให้อารมณ์ที่ร้อนแรงมากๆนะคะ ด้วยการออกแบบนะคะของโคนนะคะ สีดำกับสีแดงตัดกันนะคะ ดูสวยมากๆค่ะคุณลูกค้าสำหรับ X Series Speed คันนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เบาะที่นั่งของเขานะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ที่มีสีดำกับสีแดงนะคะ ตัดกันนะคะนี่แล้วก็สวยมากๆค่ะ มีการปักนะคะตัว X นะคะ ลงไปตัวที่เบาะด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะหนึ่งก็มาลองนั่งนะคะ ต้องบอกว่าเบาะเขานะคะ กระชับสรีระของหนึ่งได้ดีนะคะ แล้วก็มีทั้งความนุ่มแล้วก็ความแน่นนะคะ บอกคุณลูกค้าไปแล้วคุณลูกค้าจะ อยากที่จะลองสัมผัสเนี่ยมาลองสัมผัสได้ที่โชว์รูมเลยค่ะ บอกหนึ่งได้เลยค่ะว่าหนึ่งพี่อยากลองนั่งดูได้ไหมนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพามาเปิดประตูแล้วก็มานั่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โทนในห้องโดยสารนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหร้อนแรงมากๆเลยนะคะแหมขนาดที่แบบว่าแต่งหน้ามาแล้วเนี่ยยังสู้ความร้อนแรงของเขาไม่ได้เลยค่ะ กับภายในของ อีซูซุ X Series คันนี้นะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาค่ะ รุ่นเกียร์ออโต้จะยังไม่มีนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เวลาที่เราจะใส่เกียร์ถอยนะคะ คุณลูกค้าก็ยกวงแหวนตรงนี้ขึ้นนะคะ ก็จะเข้าไปสู่ห้องเกียร์ถอยนะคะ เวลาใส่เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 นะคะ ก็ปกติเลยค่ะ โอ้โหค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็สวยงามนะคะ มีเจ้าตัวโลโก้อีซูซุสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งลองจับแล้วนะคะ สามารถที่จะจับได้แบบถนัดมือนะคะ พวงมาลัยสามารถที่จะปรับได้4ระดับด้วยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องละสายตาเวลาที่เราเล่นเครื่องเสียงเวลาที่เราขับขี่ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้เราอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นหน้าจอนะคะ ซึ่งก็เป็นหน้าจอสัมผัสที่สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ อันนี้นะคะสามารถที่จะปรับเสียงได้นะคะ
2021 ประเภทคู่ผสม เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับรัชนีแต้รัตนชัยคู่มือวางหนึ่งประสานงานตบชนะโกสมโภชกับเจมิไลเจม
ช่วงนี้เป็นข่าวนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนคลื่นได้ด้วยนะคะแต่เปลี่ยนไปแล้วก็เจอดีเจคนเดิมนะคะ
2เกม ปัจจุบันอิงนวลพันธ์แพ้กุศมาลีสินทุจากอินเดีย
<laughs> โอเคค่ะก็สามารถที่จะ
ด้วยคะแนน 14-21 ทั้ง2 เกม
ใช้งานได้ง่ายนะคะ ปิดเสียงได้ด้วยนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ เรามีโหมดปิดเสียงด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ที่ฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ และเจ้าตัวเครื่องเล่นนะคะ ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะบลูทูธนะคะ แบบไร้สายนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า Apple CarPlay นะคะ ก็รองรับทั้ง2ระบบปฏิบัติการเลยค่ะ และก็นะคะเวลาที่เรานะคะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะจนแบตเตอรี่มันหมดนะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเรามีนะคะที่ชาร์จอย่างนี้นะคะเราก็ใช้ตัวแปลงค่ะเสียบเข้าไปนะคะสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะเรียกได้ว่าทุกเส้นทางเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะขาดการติดต่อกับคนที่เรารักนั่นเองค่ะ และเรานะคะก็มีฟังก์ชันในส่วนของตัวแอร์มาให้คุณลูกค้านะคะสามารถที่จะเลือกปรับนะคะตามใจคุณลูกค้าเลยค่ะว่าชอบความเย็นขนาดไหนแล้วก็ต้องบอกว่านะคะแอร์ของเรานะคะเย็นมากๆเลยคุณลูกค้านะคะนำน้ำนะคะมาวางไว้ตรงที่วางแก้วตรงนี้นะคะแล้วก็ในขณะที่เดินทางไปนะคะตัวของแอร์นะคะที่ออกมาปะทะกับตัวขวดน้ำนะคะจะทำให้น้ำเนี่ยเย็นเหมือนกับเราเปิดตู้เย็นออกมากินยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะคุณลูกค้าไม่เชื่อนะคะคุณลูกค้าลองทำตามที่หนึ่งบอกได้แล้วคุณลูกค้าจะสัมผัสถึงได้ว่าโอ้โหแอร์ของอีซูซุมันเย็นจริงๆค่ะ และยังไม่พอนะคะพูดถึงเรื่องน้ำแล้วนะคะด้านข้างของตัวแผงประตูค่ะสามารถที่จะใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรได้อีกด้วยนะคะคุณลูกค้าการออกแบบเนี่ยเขาใส่ใจทุกรายละเอียดของการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะคะอันนี้ด้านบนก็จะมีไฟส่องแผนที่นะคะนี่ค่ะให้แสงสว่างกับเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แว่นตานะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะโอ้โหค่ะ นี่นะคะหยิบจับได้ง่ายนะคะใช้งานได้ง่ายค่ะ อันนี้นะคะก็จะเอาไว้สำหรับวางขวดน้ำนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถที่จะใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะที่เราอยากจะเก็บสิ่งของนะคะ สำหรับชุดเครื่องมือแม่แรงนะคะจะอยู่ใต้เบาะแคปเมื่อเราใส่เบาะแคปให้คุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าดึงเบาะแคปขึ้นนะคะแล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงจะอยู่ทางด้านตรงนี้ทางด้านนู้นจะไม่ได้มีชุดเครื่องมือนะคะจะว่างคุณลูกค้าสามารถนำเครื่องมือที่คุณลูกค้ามีเอามาใส่เอาไว้ใช้งานได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกอกถูกใจหรือเปล่าคะกับเจ้าตัว อีซูซุ X Series Speed ที่1พาไปชม ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของหนึ่งนะคะ 0827505701 add ID Line เข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนค่ะ และโชว์รูมของเรานะคะยังมีที่ปรึกษาการขายนะคะที่มีคุณภาพนะคะ รอให้บริการคุณลูกค้าอยู่นะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยที่เข้ามารับชมติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ